ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับ ตอนนี้บูมน้อยก็มาซื้อ อุปกรณ์อยู่ที่โกลบอลเฮาส์นะครับผม เท่าไหร่นะครับ รวม
15,020 บาท
15,000
9 บาท
15,009 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
มืออื่นพี่แม่ซื้อกระเบื้องคือเขา
เมียน
กระเบื้อง
กระเบื้องรวม
ซื้อก็5,000
กระเบื้องจะไม่ได้รวมนะคะ
ลูกค้าจะรวมพวกเฟอร์นิเจอร์
อ๋อเฟอร์นิเจอร์ใช่ใช่
เนี่ย
อ๋อ
เป็นตัวที่ยกเว้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะมีอยู่
ใช่ค่ะ
จะไม่รวม
5,000 บาทได้ลดไป1,000 บาทลูกค้าก็จ่ายแค่
5,000 บาทลดไปมาก็คือเฟอร์นิเจอร์
ใช่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ก็ได้
ตัวอย่างเช่น โต๊ะ
โซฟาที่นอนได้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อพี่จะมาดูโต๊ะกินข้าวร่วมอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ได้ได้ค่ะรวมค่ะ
ได้ค่ะร่วมค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่มาซื้อ
แต่ซื้อ5,000 นะคะ จะลด1,000 บาทค่ะ
โอเคขอบคุณจ้ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พนักงานบริการดีนะครับ การ service แบบดีมากเลย เพราะว่าสาขาเลิงนกทาเนี่ยก็ถือว่าเป็น บ้านพี่หมวยนะครับอุ้ยจะเป็นจังหวัดแล้วเนี่ย เออ เฮ้ ไป ว่างสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไง <laughs> น้องฟาง เจอแล้วน้องฟาง เดี๋ยวรอเช็ครายการเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปขึ้นรถนะครับพี่ๆตอนนี้เราก็ต้องทยอยซื้อ เพราะว่า พรุ่งนี้จะมีพวก กระเบื้อง โต๊ะกินข้าวนี่ยังเอาเข้าไปไม่ได้ แต่ว่าก็จะมาซื้อที่นี่แหละนะครับตอนนี้น้องฟางอยู่แผนกไหนนะ
อยู่แผนกสุขภัณฑ์ค่ะ
แผนกสุขภัณฑ์
ใช่ค่ะ
แล้วน้องอาร์ตล่ะ แผนกบ้าน
ใกล้ๆกัน
สาเหตุที่น้องฟางกับน้องอาร์ตมาทำงานที่นี่เพราะว่าเลิกพร้อมกัน เลิกพร้อมกันจะได้ไม่อันตรายเพราะน้องฟางแก อยู่กับบูมเนี่ยมันดึกนะน้องฟางเนาะ ดึกบางครั้งมันทำงานไม่เป็นเวลาไงของผมมาพี่ๆ แต่ว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ตะวันแดงไปปะ ไปปะ อะไรปะ
โฟกพระนครเปิดใหม่
โฟกเปิดไหมใส่ อยู่ใส่
อยู่มุก
อยู่มุก โอ้เอ้ยดีอ่ะโฟกพระนคร ก็ของไอ้โต้งไงโฟกพระนครสาขาใหญ่สารคามตะกี้คนไปตำมาหุ้งยุรานพี่อูอ่ะ สาขาพี่โต้งแต่ก่อนไม่มีสาขาเดียวโฟกอ่ะมหาลัยสารคามนั่นป้าขี่เขาเลยนะ ทีนี้เขาเปิดเพิ่มครับ <laughs> โฟกพระนคร
ไปหาเจ๊อูเหรอ
เดี๋ยวพี่พาอาร์ตไปนะ รู้จักกับพี่โต้งอยู่เจ้าของโฟก อันนี้กำลัง ตรวจนะครับผม พัดลม ไมโครเวฟพี่หมวยอยากได้ใหม่ของเก่ามันยังไม่พังแต่ว่า เอาไปใช้ที่นา เมื่อเช้านี้ก็เครื่องซักผ้าไปเครื่องหนึ่ง
มันเวฟมันย่าง
ก็ตามใจพี่หมวยนะครับ ซื้อไมโครเวฟใหม่นะครับตอนนี้เป็นซัมซุง ฮาตารินะครับอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องผมนะแต่ว่าโปรโมทให้เฉย ฮาตาริซัมซุง แล้วก็หน้าต่างประตูครับพี่ หน้าต่างประตู แล้วก็มีน้ำเปล่าเอาไป รับแขกนะครับน้ำเปล่าเป็นแพ็คนะครับพี่ ปกติผมก็กินน้ำก๊อกก๊อกนะครับ <laughs> รถให้อยู่แสละหมวย อันนี้จะเป็นสาขาเลิงนะครับพี่ๆบอกไว้ก่อนว่าเลิงตอนนี้น่าจะตั้งเป็นจังหวัดได้แล้วแหละเพราะว่ามันมีทุกอย่างเลยตอนนี้เซเว่นนี่นับไม่ถ้วนเลย ขนาดตลาดนี่ยังมีสองตลาดนะยังมีเลิงเก่ากับ เลิงใหม่นะครับ อันนี้เอากระบะมาเนาะ ใส่ข้างหลังกันนะสิพ่ออยู่มั้ง ข้างในก็ได้ลูก อันไหนที่มันสิเปียกหลอดไฟ หลอดไฟ โอ้พนักงานเยอะครับ พนักงานเยอะ กำลังคุยกันครับ <laughs> ได้ไหมครับ รถอับนิดนึงเด้ออัด รถไม่มีกินไอ้พวกเขาเด็กครับคันนี้ไง มันเลยเหม็นนิดนึง โอ้โห นะครับเอาติ๊บให้น้องๆด้วย นี่ บ่ปิวดอกเนาะ อาร์ต ของพี่ฝากข้าวไปกับน้องฟางด้วยเด้อ <laughs> ค่ากับข้าวผมฝากให้น้องฟางแล้วนะครับ อันเดี๋ยวข้างใน ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะครับโอ้ ที่สนับสนุนนะครับ เอาไว้ข้างในได้บ่ไม่อันโคเวฟลูก อาร์ตข้างในได้บ่ ไมโครเวฟเอาไปข้างในก็ได้ ได้บ่ล่ะ กลัวมันจะ ฝนตกนะโอเค ครับเอาเลยครับ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยครับพี่ๆ บรรยากาศดีฝนยังไม่ตกครับ <laughs> เดี๋ยวพูดปุ๊บเดี๋ยวมันจะตก <laughs> ได้ปะ น้องหลานมาเนี่ย ขากับเขา แบ่งกันไม่เป็นไร แบ่งกันจ้ะครับค่าเอ็มร้อยจ้ะจ้ะ โอเคจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับผมกบบรรเทาเรื่องลูกทานนะครับพี่ๆใครที่อยู่แถวนี้ก็มาซื้อได้เลย โอเคครับเดี๋ยวพี่มาใหม่ บ๊ายบายขอบคุณครับ ไปฟัง เข้างานลูก <laughs> <laughs> โอเคขอบคุณครับฟัง น้องฟังมีอะไรฝากถึงพี่ๆไหม
คิดถึงพี่ๆทุกคนนะคะ
คิดถึงพี่ๆทุกคนจ้าโอเคน้องฟังเจอกันนะจ้า เดี๋ยวพาไปเที่ยว <laughs> ให้ข้าวน้องฟางไว้แล้ว แล้วก็ให้ค่าM100เด็กๆนะครับ120 บาท กับเล็กๆน้อยๆนะครับพี่ๆเวลามุมไปไหนมาไหนแล้วก็เนี่ยเราก็ แบ่งปันกันไปครับเขาเอิ้นว่าอัน เงินทองของนอกกาย เงินทองมันของนอกกายพี่ๆเราจะไปยึดติดอะไรมันมากมาย <laughs> ตายไปเราเอาไปบ่ได้เพราะบาทเงินนั่นนี่ลี
แต่ไม่มีมันก็ตายนะ
ไม่มีมันก็ตาย ทุกวันนี้ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินพี่ๆเอ้ยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยว มาเจอกัน ไลฟ์ต่อไปเอ้ยคลิปต่อไปนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดนานๆกดชัวร์ๆกดอะไรแบบไม่ใช่อันบุรันนะ <laughs> แบบ อันคุณป้ายานแกบอกว่าอะไรนะกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดนานๆกดหัวใจ <laughs> โอเคพี่ๆเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ